มาข่ดตำแตงยั่วๆนะคะเห็นไหมคะมันนี่ตำแตงนะคะตำมะละกอที่หลานชายเอามาฝากนะคะเห็นไหมคะยั่วไหมคะหลานชายเอามะละกอมาจากเมืองไทยนะคะคุณน้าก็ตำแล้วนะคะเห็นไหมคะมะละกอไข่ต้มแคบหมู ได้ขนมจีนเส้นดํานะคะขนมจีนเส้นดำเพราะว่าไปดูเส้นขาวแล้วไม่มีนะคะก็ได้เส้นดํามาฉุกเฉินนะคะก็ผักสลัดแล้วก็มีเห็นะคะรอดช่องอาหาราตกท้ายนะคะแล้วก็มาชิมกันเลยนะคะมมละกอมาจากเมืองไทยนะคะหนึ่งมืนกิโลนะคะ อยากจะลองกินแบบเยอวๆหน่อยหนึง่งไม่กลกวครอบกรอบว่าเราทำอะไรนะครับทำเสร็จแล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้หายอยากเลยนะคะทั้งเผ็ดทั้งนัวเห็ไหมคะเผ็ดมากใส่พริกแห้งกับพริกสดนะคะ แคบมูด้วยอร่อยมากเมื่อคืนที่ขายไม่ได้นะคะส้มตำเพราะว่า อร่อยมากไอต้มยั่ยีนะคะหายอยากนะคะเพราะว่ากว่าจะได้กินมะละกอที่เมืองไทยมันก็ใช้เวลานานนะคะ ทำเองกินเองอร่อยเองนะคะรสจัดมากเห็นไหมคะน้ำยั่วๆเลยชุดน้ำไหนหถามว่าเผ็ดไหมแม่แม่ คนที่เขกินเผ็ดก็จะไม่เผ็ดนะคะแต่ว่าเรานี่เผ็ดสุดๆเลยนะคะสีสันน่าทานมากตอนนี้ก็ปากเริ่มจะนั่นเลยนะคะเผ็ดกินยุอพร้อมประกาศขาวนะคะผักสลัด

กอมากดูเส้นนะคะเส้นสวยๆผิดเยอะๆลูกหนึ่งเราใช้ได้เยอะนะคะละแม่ละแม่ทิ่มเยอะนะคะเพราะว่าเราคนเดียวอร่อยมากเผ็ดนะคะเผ็ดมากนะ ดูเยอะเพืพ่อนอาหารมื้อเย็นนะคะอาหารมื้อเย็นยง่ายทานง่ายนะคะบางทีก็เบื่ออาหารนะคะเบื่ออาหารว่าจบท้ายด้วยรสช่องรสช่องไปทำมาเองนะคะทํทำที่บ้านพี่ใหญ่มา กะทิเยอะๆอ,อร่อยมากเลยค่ะยั่วไหมครับแคบหมูอร่อยมากคลิปนี้ก็ยั่วๆเพื่อนๆนะคะอยเอาคำใหญ่ๆเลยนะคะเห็นไหม ทำเองกินเองอร่อยเองก็นี่คือประมาณนี้มะเขือเทศมะเขือเทศไม่ต้องหั่นเล็กนะคะหั่นใหญ่ๆเพราะว่าเขาจะเป็นอ่าจะได้กรอบอืมวันนี้ก็ทานขนมจีน ไข่ต้มอ่ตำมมะละกอข้าวหมูแล้วก็จบท้ายกับลอดช่องวันนี้ก็เห็นไหมคะยั่วๆเพื่อนๆนะคะนีันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าอร่อยอีกวันหนึ่งนะคะก็คลิปนี้ก็เอาพอประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราก็เผ็ดก็ฝากกดติดไลค์กด ติดตามด้วยนะคะปักดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็อย,อยู่ๆแค่นี้นะคะแคบมูไข่ต้มของหวานผักวิตามินทั้งนั้นนะคะตรงนี้วิตามินนะคะเป็นวิตามินนะคะคือเราทานน้อยๆแต่ว่าเป็นเป็นผักนะคะเป็นอะไรที่น่าอร่อยที่สุดโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ